อิติปิโสพระวารหังสมาสัมพุทโธวิชชจรานสัมปโนโสกโตโลกวิทูณโตโลกุริสธรรมสารธิสัทธาเทวมนนสานังพุทโภควาติสวากขาโตภวตาธโมสันทิิโกอกาลิโกเอหิปสิโกโอปะนายโกปัจจตังเวทิตัพโวินญยหิติสุปฏิปโนพระวัตโตซาวกะสรังโุชุปฏิปโนพระขวโตซาวกสรังโฆญายาปฏิปโนพระวโตซาวกะสรังโฆสามีจิปฏิปโนพระวโตซาวกะสรังโฆ ย่าที่ทางจัตตาริปุริสายุคานีอัฐาปุริสปุขลายีสาพะคะวโตสาวกะังโค,โคอางหุเนยโยปางหุเนยโยทักคิเนยโยอัญชลีกเรนีโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกสาติจินดามณีปิยังมันดังยะสังทาสังโกนางอุปะสันติสีนีหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชา กะวังมังโปสัตถุโนทีปางกาเรเทโวสุปโปรเสทิกินจิตเทโวเยสโกปัชังทัสมีนกินเนวาทัสตาปิยังกันตังสาริปุตโตพะวันตุเมสิทธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทัสังทันางสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวะลังหิตังเทวมนุษยานางพุทธเตชะโสธินานัสสันตุปทวาสเพทุขาวุปสะมินตุเตสักกตวาธรรมะรัตนังโอสถังอุตมังวะลังปลิลาหูปสะมะนางธรรมเตเชะโสธินานัสสันตุปทวาสเพพระยาวุปสะมนตุเตสักกตวาสังฆะรัตนังโอสถังอุตมังวะลัง อาหุเนยยังปางหุเนยยังสังฆาเตเชนะโสธินานัสสันตุปทวาสเพโลคาบูปสะมินตุเตอิติปิโสภควาละหังสมาสัมุทโธวิสตาจรณะสัมโนสุปโตโลกวิโตโนตโลปุริตสธรรมราชาละติสัทธาเทวนุนสานังพุทโภภควาติสวาคาโตภควาตตาธโมสันทิติโกะกาลิโกเอหิปัสิโกโอปานยิโกปัจัตตังเวทิตตพโพวินโยหิติ สุปฏิปโนภะควาโตสาบะกะสรังโคลยัยาปฏิปโนภะควาโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปโนภะควาโตสาวกสังโฆลเยธีทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสสะปุฆลาเอสาภะควาโตสาวกสังสนนโฆอ,อ, e อ,อาหุเนโย,อย,อยปาหุเนโยทักขิเนโยอยัญเชลีกรีเนโยอนุตตลังคุญยะคิดต,ตังโลกะสาติ จินดามณีปิยังมันดังยส ah ah ังทาสังโกนาอุปสันติสินีหังมาตาปิตาวะโอรหังปะโภโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิก um ิน e จิเทโวเยสโกปัจชังทัสม ah ิงกินเนวาทัสตาปิยังกันตังสาริปุตโตพะวันตุเมสิทธิลาพังมหาติ ชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะสังทะนางสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะสักกตวาพุทธะรัตนังโอสถังอุตมังวะลงังอิตังเทวะมนุษสานางัง พุทธเตชนะโสตินานสันตุปทวาสเพทุกขาวูปสัมมินตุเตสักตวาธรรมะลัตนางโอสถังอุตมังวะลังปลิลาหูปสัมะนางธรรมเตเชนะโสตินานสันตุปทวาสเพพระยาวูปสะมมินตุเตสักตวาสังฆะลัตนางโอสถังอุตมังวะลังอาหุเนยยางปางหุเนยยางสังฆเตเชนะโสตินานสันตุปทวาสเพ โลคาวุปะสะมนตุเตอิติปิโสภควาอระหังสม,าส,มา,าสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปโนสุขโตโลกัปิจุโนโตโลปุริสธรรมาสาระทิสทัทธาเทวนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภคว,าวาตาธโม,มสันทิทโกอากาลิโกเอหิปสิโกโอปะนะยิโกปจจตังวิธีตปวินยุขิติสุปฏิปนโนภควาโตสาวกะส,สังโขจุปฏิปโนภควาโตสาวกะสงังโฆญายาปฏิปนโนภควาโตสาวกะสงังโฆ สามีจิตจะเป็นโนภควโตสาบะกาสซังโคยะที่ทางจตาริปุริสายุคานิอัถปุริสสะุคลาเอสะภควโตสาบะกสซังโคอาหุเนโยปางหุเนโยทักขิเนโยอัญชลิกาเลนิโยอนุตตลังบุญญเิตต่างโลกาสติจินดามณีปิยังมันดังยะสังทาสังโกนางอุปะสันติสีนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชา ตะวังมังโปสัตธุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสทิกินจิเทวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัสตาปิยังกันตังสาริปุตโพระวันตุเมสัตธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะท่านางสเพพชนาพระหูชนาปิยังมาะ สักรตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวะลังหิดตังเทวะมนุษยานังพุทธเตเชะนสโธินานสันตุปทาวาสเพลผูขาวุูปสัมมีนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวะลังปริราหูปะสะมนังธรรมเตเชะนสโธินานสสันตุปทาวาสเพลพระยาวูปสัมมีนตุเตสักรตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวะลัง หูเนยยังปาาหูเนยยังสังคฆเตเชนะโสทินานาสันตุปทปวาสัพเพโลคาวูปะ,ะเัมนตุเต